หมอที่หม่อมหลวงพิพัฒนฉัตรดิษกุลส่งมา สองถึงสาม ท่านเนี่ย ก็บอกว่า ไม่ตรวจสุขภาพช้างเชือกอื่นละขอไปตรวจพ่อพลายเอกชัย เอ้า แจ้งทางเราไว้ว่าจะไปตรวจช้างเชือกอื่นแต่พอมาถึงปุ๊บเนี่ยไปที่พ่อพลายเอกชัยแต่พฤติกรรมที่กระทำในวันนั้นเนี่ย ไม่ได้มาตรวจเลือดนะครับ แต่เป็นการมาเพื่อจะฝังไมโครชิปใหม่ มาถึงตรงนี้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังลองพิจารณาดูครับ มาฝังไมโครชิปเนี่ยมันหมายความว่ายังไง มันก็คือโจรดีๆครับ ที่จะขโมยช้างในรูปแบบของกฎหมายเมื่อฝังไมโครชิปแล้วเท่ากับว่าเจ้าของก็จะไม่ได้เป็นทางเราแล้วไงครับ ผมก็ไม่ยอมณวันนั้นผมก็เลยนัดท่านนายอำเภอผมก็กลับมาตอนเย็น นัดหมอทั้งหมดมานะครับ เพื่อ ให้เซ็นรับทราบ แต่หมอ ชุดที่ทางหม่อมหลวงพิพัฒนฉัตรดิษกุลส่งมาได้กลับไปแล้ว ก็เลยเหลือแค่หมอจังหวัดได้เซ็นรับทราบเรื่องราวเกิดขึ้นโดยที่ทางคุณหมอทีมปศุสัตว์จังหวัดมหาสารคามก็ได้ขออภัย เพราะว่าเขาไม่ทราบเลยว่าเขาจะถูกมาเพื่อผมก็เลยให้ลงบันทึกไว้ที่อำเภอ ลงรายละเอียดว่าพฤติกรรมต่างๆที่เกิดขึ้น มีพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นนะ อ่าโดยที่ผมจะไม่เอาเรื่อง ครับ ทีนี้ผ่านไปสักระยะหนึ่งนะครับ น่าจะบอลได้ร่วมสองเราก็ไม่ได้อะไรครับเราก็เฉยๆไว้ เราก็รอดูว่าเขาจะมาตอนไหน เอกสารเราก็ถวายตามกฎหมายไปหมดแล้ว นะครับ ผมได้รับสายโทรศัพท์นะครับซึ่งซึ่งสมัยนั้นเนี่ยก็คือว่า คุณปู่ชัยชิดชอบเนี่ยท่านยังไม่สิ้นนะครับท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับต้องเรียนก่อนท่านมีชีวิตท่านก็รู้จักกับทนายของผมเนาะก็ นายผมเองก็จะสนิทสนมกับ ก็จะเป็นลูกบุญธรรมของท่านนะครับ <coughs> ก็ได้สอบถามมาว่า ทางคุณปู่ชัยก็เลยได้สอบถามมาว่า ได้มีเจ้าหน้าที่มาตรวจแล้วยัง ทางผมก็เลยว่ายังครับ ท่านก็เลยว่า เรื่องไม่ไม่ไม่ปกติแล้วไม่ชอบมาพากลแล้ว ก็เลยติดต่อคุณหมอนะครับ คือคุณหมอท่านนี้เป็นคุณหมอที่ จงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็ได้ดูแลสุขภาพของ คุณพระเสวตใหญ่รเก้า ร่วมห้าสิบปีนะครับ ผมไม่เอ่ยชื่อนะครับแต่ว่าคุณหมอท่านนี้เป็นหมอผู้ชายที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับเพราะว่า กลัวได้รับผลกระทบหรือว่าความความไม่ปลอดภัยของคุณหมอท่านนี้นะครับแต่คุณหมอท่านนี้เป็นคุณหมอที่ เรียกว่าเป็นไม้เบื่อไม้เงานะครับกับทางหม่อมหลวงพิพัฒนฉัตรดิษกุล คนนี้นะครับ คือพูดง่ายๆก็คือว่า ท่านก็ได้ให้ข้อมูลว่าหม่อมหลวงพิพัฒนฉัตรดิษกุลเนี่ยเป็นคนที่ มีเรื่องทุจริตค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับช้าง นะครับ ท่านก็เลย ออกจากสำนักพระราชวังแล้วก็ไป ดูแลช้างดูแล ท่านท่านเป็นหมอที่เก่งเรื่องช้างน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศครับเป็นเป็นบิดาของหมอช้างไทยในในยุคปัจจุบันนี้นะครับอายุท่านเยอะแล้วนะครับทีนี้ก็ ท่านก็เลยได้ไปดูแลช้างที่สวนสัตว์ดุสิตแทนนะครับ แกก็เลยบอกผมว่าไม่ได้การและ ถ้าหม่อมหลวงพิพัฒนฉัตรคนนี้ดูแลเรื่องนี้มีการทุจริตขึ้นมาแน่นอน ท่านก็เลยแจ้งผมว่าให้ผมท่านเข้าไปหาเข้าไปที่สำนักพระยองแกบอกเอ้ยเข้าสำนักพระยองก็ไม่ได้เพราะว่า เดี๋ยวเรื่องก็จะถูกดึงออกท่านก็เลยแนะนำผมนะครับไปที่ นะครับสำนักเก้าศูนย์สี่นะครับของพระองค์ท่านโดยตรงนะโดยให้ผมเนี่ยไปหา ท่านราชเลขาก็คือท่านสถิตพงศ์สุขวิมล นะครับ